เกล้าผมง่ายๆ ไปชมวิธีทำกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีหวีซี่ห่าง หวีซี่ถี่ ยางมัดผมเส้นเล็ก กิ๊บดำหรือกิ๊บตัวยูค่ะ
อากาศแห้งในหน้าหนาวทำให้เราต้องดูแลเส้นผมเป็นพิเศษ หลังจากที่สระผมเสร็จแล้ว ควรบำรุงผมด้วยครีมนวดหรือน้ำมันบำรุงผม เพื่อเสริมความชุ่มชื้นให้ผมในสภาพอากาศที่แห้ง เพราะมันจะทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกัน และเก็บรักษาความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมไว้ ไม่ให้หายไป และที่สำคัญไปกว่านั้นไม่ว่าจะหนาวแค่ไหน ก็ไม่ควรสระผมด้วยน้ำอุ่นจัด เพราะจะทำให้เส้นผมและหนังศีรษะแห้ง สูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่ายค่ะ ขั้นตอนในการทำผม เราจะหวีผมให้เรียบเป็นหางม้ายกขึ้นสูง จากนั้นใช้กิ๊บสอดเข้าไปในยางแบบนี้ เสียบลงไปที่ผมแล้วม้วนพัน ติดให้แน่น พอได้หางม้าแล้วนะคะ เราก็จะดันหางม้าขึ้นไป ใช้กิ๊บสอดใส่ยางอีกทีหนึ่งนะคะ เสียบที่ด้านข้าง แล้วก็พันมาอีกข้างหนึ่ง ติดให้แน่นเหมือนกันค่ะ จากนั้นใช้โดนัท เอาวางที่ผมนะคะ จากนั้นติดกิ๊บให้แน่นอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วเอาผมลงมา แล้วหวีให้เรียบ พอหวีเรียบแล้วนะคะ เราก็จะเอาผมตรงที่เป็นหางม้านี้นะคะ มัดอีกทีหนึ่งค่ะ หลังจากที่มัดเรียบร้อยแล้ว ใช้กิ๊บติดอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่นนะคะ ติดด้านข้างแล้วก็พันมาอีกฝั่งหนึ่ง ติดให้แน่นเลยค่ะ จากนั้นม้วนผมด้านล่างที่เหลือนะคะ หลังจากที่หวีให้เรียบแล้ว ม้วนขึ้นไปเก็บแบบนี้ ใช้กิ๊บติดอีกทีหนึ่งด้านข้างนะคะ ตกแต่งด้วยเครื่องประดับให้สวยงามตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ
สำหรับทรงผมนี้นัทหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Nat Beauty เป็นกำลังใจให้นัทด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ